สวัสดีจ้า คลิปนี้นะคะ ยายจะพามาตีครีมขนมเบื้องไว้ทาเครปทาโตเกียวกันนะคะ วัตถุดิบนะคะก็มีน้ำตาลปี๊บนะคะ มะนาวจ้า เกลือนะคะ ไข่ขาวนะคะ เอาเฉพาะไข่ขาว ไข่แดงไม่เอาจ้า เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เทไข่ขาวลงโถเลยจ้า ตามด้วยมะนาวเล็กน้อยนะคะ อย่าบีบใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะเปรี้ยวจ้า เกลือนะคะ เสร็จแล้วเรามาเริ่มตีกันได้เลยจ้า ตีไปจนกว่าเนื้อเขาจะเป็นสีขาวนะคะ หรือเนื้อขึ้นฟูเล็กน้อยนะคะ เราก็จะมาเริ่มใส่กลิ่นกันได้เลยจ้า เสร็จแล้วก็ใส่แบะแซต่อเลยนะคะ ตีไปจนเนื้อเขาเนียนนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เนื้อเขาจะหนืดมากให้เราใช้สปีดต่ำนะคะ มิฉะนั้นเครื่องอาจจะพังได้จ้า ได้แล้วนะคะ ใครอยากได้แข็งกว่านี้ก็ตีต่อได้เลยจ้า แต่ยายนาเอาเท่านี้พอนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็นำมาใส่กระปุกเก็บไว้เลยจ้า ก่อนนำไปเก็บนะคะ ก็ให้ปิดฝาให้แน่นนะคะ นำไปแช่ตู้เย็นช่องฟิตก็ได้นะคะ ช่องธรรมดาก็ได้จ้า แต่เวลาเรานำออกไปใช้นะคะ ไม่ต้องแช่เย็นนะคะ วางไว้บนอุณหภูมิปกติได้เลยจ้า เมื่อเราใช้ไม่หมดนะคะ ก็ให้นำกลับมาแช่เย็นเก็บไว้นะคะ